น่ารักอ่ะ นอยอ่ะแล้วฝนก็ตกทั้งทางเลย สิ่งที่ supposed to เห็นก็คือเป็นน้ำตก แล้วก็เป็นเห็น three sister ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับฟางเนาะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Blue Mountain นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงเนาะ ขับรถมาเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน Blue Mountain เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น National Park ที่ใหญ่มากนะของ New South Wales เนาะ อยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์เลย ก็ถ้าเราขับรถไปนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครขับรถไม่เป็นนะคะ เขาก็มีสายรถไฟ Blue Mountain นะ นั่งจากเซ็นทรัลไปลงที่คาทูมบ้า แล้วก็นั่งบัสต่อเที่ยวแถวๆนั้นได้เลย ก็จะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ Blue Mountain เนี่ยนะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น World Heritage จาก ยูเนสโก ด้วยนะ ด้วยความที่พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆเยอะแยะเนาะ แล้วก็มีความสำคัญต่อ culture ในออสเตรเลียด้วย ช่วงที่ฟังไปเนี่ยนะคะ เป็นช่วง autumn เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันด้วยที่ Mount Wilson นะ มันอยู่ด้านบนของ Blue Mountain อีกที ต้องขับรถไปเท่านั้นนะ ไม่มีรถประจำทาง ยังไงเราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ มาแล้ว ว้าว อันนี้เราลองสั่งมาทั้งแบบคาวแบบหวาน sausage roll meat pie นี่ตรงนี้เราอยู่ The Avenue Street นะคะ ดูดิ สวยมาก เปลี่ยนสีทั้งทางเลย ดูสิทุกคนใบไม้เปลี่ยนสีทั้งถนนเลย สวยมาก ว้าว ค่าเข้าสวนนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด ดอล แต่ว่าวันนี้เรามาฝนตกนิดหน่อยนะคะ เลยเป็นแบบ โอ้ my god หมอกสุดๆ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ มันเป็นสีแดงเลย ใบที่เปลี่ยนสีส่วนใหญ่จะเป็นใบแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเมเปิลหรือเปล่า ตอนนี้ฟังก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนแล้วเนาะ สวนเขาใหญ่มาก มีสองฝั่งถนนเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Scenic World แล้วนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของ Blue Mountain เลยเนาะ หมอก ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ Scenic World แล้วนะคะ ซื้อบัตรเข้ามา ห้าสิบแปด ดอลนะ แล้วก็นี่นั่งได้ สามอย่าง นี่มันก็จะมีกระเช้า มีรถราง แล้วก็เป็นกระเช้าแบบนี้นะคะ มีสามอย่างให้เลือก นั่งได้ unlimit เลย ห้าสิบแปด ดอล last last ride มันสามโมงห้าสิบนะ นี่ถ้าสีแดงเป็น World's Steepest Railway นะคะ ไปแล้ว
กิ้งกิ้งกิ้งค่ะ
กิ้งกิ้งกิ้งค่ะ ไปกันค่ะ let's go Oh my god แล้วเป็นเสียง Jurassic Park อะ เฮ้ย ว้าวว้าวเสียวมาก โอ้ยน่าจะหงาย ไปถึงแล้วม่วนมากเหมือนเล่นเครื่องเล่น
มวน
ไปถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ต้องรีบทำเวลากันหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาใกล้จะปิดแล้ว
กลัว
โอ้โหคือชันมาก เก้าสิบ องศา ไม่ให้กรีดได้ไงอะ โอ้ my god ขึ้นมาก็จะเป็นวิวป่าเขาที่วันนี้มีแต่หมอก เห็นแต่หมอกอะ เนี่ย Orphan Rock อะ เนี่ย <laughs> ขาวโพลนอะ ไม่เห็นอะไรเลยอะ ไปค่ะ ขากลับ มันจะยังไง กูเตรียมความพร้อมมาละ กูไม่กรีดแล้วค่ะรอบนี้
เตรียมตัวเตรียมใจ
อืมเตรียม เตรียมกำ กำอะไรดีอะ กำ อ่า อุ้ย สู้ๆค่ะ ชันแค่ไหน เก้าสิบ เก้าสิบองศาไปเลย มันคือลอดใต้หินนะดูดิ
แล้วเห็นอะไรบ้างในชีวิต
โอ้ my god
เออ
ปาค่ะ หลังจากขึ้นจากสีแดงแล้วเราก็ไปเหลืองต่อนะคะ
Cable car สีเหลืองเนี่ยค่ะก็จะเป็น cable car ยาวๆที่เราสามารถดูวิวได้รอบด้านเลยเนาะตรงพื้นก็เป็นกระจกแล้วก็ข้างๆเขาก็จะเปิดโล่งให้ดูวิว
กูรู้ก็ต้องบอกสิว่า
ไป คือไม่เห็นอะไรเลย มีแต่สีขาว อันนี้อยู่บนกระเช้านะเนี่ย จะถ่ายให้ดูสิ่งที่ supposed to เห็นก็คือเป็นน้ำตก แล้วก็เป็นเห็น three sister แต่ ไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย นี่คือ supposed to be น้ำตก ไหนน้ำตก ไหนเอ่ยน้ำตก เออตกไหม ไหนน้ำตก
สัมผัสเมฆหมอกจ้ะ
อืม คิดซะว่าอยู่บนก้อนเมฆ อ่า ถึงแล้วครับ ถึง station แล้ว
ขอพักเบรกย้อมใจกินป๊อปคอร์นกันหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นสีฟ้าเนาะ อันสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็น cable car เหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าจะอันเล็กลงแล้วก็เป็นกระจกรอบด้านเลย ไปต่อค่ะ สีฟ้าอันสุดท้ายแล้ว อุ๊ยเห็นอยู่นิดนึง เห็นไหม เป็นเขาตรงนี้ วิว ไม่เห็นอะไรเลย ถึงแล้วครับ Echo Point ที่มีแต่ <laughs> หมอกแต่ควันอีกแล้ว ฝนตกหมอกลง คือความจริงแล้วตรงนี้มันจะเห็นพวกวิวหิน Three Sister วิวอะไรอย่างนี้ แต่ว่า <laughs> วันนี้คือเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ เมืองเมฆหมอกจริงๆ ไม่เห็นแบบรั้วไม่เห็นคนเลยอะคือไม่เห็นอะไรเลย <laughs> น้อย จริง ดูดิ ที่ยื่นออกไปนี้ต้องสวยแน่เลยอะวิว แปะภาพ ปึ้ง <laughs> ไปค่ะ Silent Hill <laughs> เดินต่อ ไป Three Sister ที่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอู้ย
นกรูปปั้นรูปปั้น
อ๋อรูปปั้น <laughs> รูปปั้น
เยอะ
ดูวิชฮิลอีกที่หนึ่งนู่น บังกะโล ไกลมากแบบ นั่งรถแบบโอ้โห แต่เขาแต่เขา สวยอยู่นะ เป็นหิน ก็ แกะสลัก น้องแมลงแปะ อะไรอ่ะ นก
ตัวนั้นไง
จริงดิ อุ้ย น้ำหยดใส่หัว